หนูปลูก หนูยังไม่ปลูกอันนี้อีก
อ่า
ประมาณสักประมาณ3 ปีได้ละ ตอนเนี้ยของเขาเล็กกว่าของหนูอีก
อ่า อ่า
ของหนู2 ปีอะของเขา
3 ปี 3 ปีกว่าประมาณนั้นแต่เนี้ยดูชุดใบเขาเนี่ยได้แล้วเนี่ยดูโคน
ประมาณ 3 ละ
โคนเลยขาไปแล้วนะ เลยขาคุณโก้ไปแล้ว
ต้นนี้ เป็นต้นที่งามที่สุดตั้งแต่หนูปลูกมานะ
อืม
แล้วก็ตอนนั้นอ่ะแบบมันทึบมาก
อืม อืม
แล้วมาแต่งตั้งแต่อาจารย์ให้แต่งอ่ะ
อ่า
แล้วก็มาแต่งก็กลายเป็นคือเรารู้ว่ามันต้องไว้แบบไหนอะไรเงี้ยก็แต่งมาเรื่อยๆก็จะได้ประมาณเนี้ย
ครับ อ่าแล้วสังเกตตรงเนี้ยเราเคลียร์รอบไม่อันนี้ไม่มีอะไรเบียดมากเห็นไหมครับมันจะเลื้อยดี
เอออันนี้มันโปร่งหน่อย
แล้วก็โปร่งแล้วก็นี่ขึ้นไปแล้วดูกิ่งข้างเขาสิเนี่ยดูกิ่ง <laughs> อันนี้ใหญ่สุดเลยมั้งเนี่ยชุดเนี้ย เนี่ย
น่าจะใหญ่แล้วนะคะ
เนี่ย
ดูเนี่ย
อุ้ยเกินนิ้วโป้ไปแล้ว เนี่ยเกินนิ้วโป้2อันไปแล้วนะครับ
เนี่ยต้นเนี้ยที่ว่าสวยที่สุดเลยตั้งแต่ที่แรกเลยอ่ะที่หนูเอามาปลูกอ่ะ
อืม อืม
อ่า
เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมฉัดอย่างเงี้ยสวยมากเลยนะ1 2 3 4อย่างเงี้ยโอ้โห คือแบบอย่างเงี้ยสวยสุดละ แล้วก็ขึ้นมาฉัดนี้เห็นไหมฉัดนี้ก็ดูเลย 1
แล้วก็มาถัดนี้
แล้วก็มาฉัดนี้เนี่ยเลยบอกว่าเนี่ย ไม่ต้องเยอะเลยแค่กิ่งแค่เนี้ย ถามว่ากิ่งอย่างเงี้ยถ้าเลื้อยเต็มที่จริงๆเนี่ย9ลูกนะที่ทำกันเนี่ย กิ่งเดียว 9ลูกนะถ้าเลื้อยแบบเต็มที่เหมือนข้างหน้านะ
อืม
แล้วใหญ่ๆเนี่ยเลยบอกว่าแต่ปีแรกก็1ลูกก่อนเนาะ
อืม อืม
1ลูกเพิ่มเป็น2เพิ่มเป็น3เพิ่มเป็น4จากลูกเดี่ยวเริ่มมีประสบการณ์เริ่มทำลูกคู่
อืม
ลูกคู่ลูก3ลูก4ที่เราทำกันนะ เพราะฉะนั้นต้นหนึ่งเนี่ยถ้าดูแลดีๆอย่างที่บอก30 5 30 60 90 120แล้วไปจบที่150พอ150นี่ก็เหลือๆแล้วปีหนึ่ง แต่ทำได้เห็นไหมถ้าทรงเนี้ยเราดูไม่มีเยอะไม่มีอะไรเลยนะปกติรุ่นอย่างเงี้ยเริ่มมีมาแล้วถ้าเป็นปุ๋ยเคมีใช้นะ
มันมีบ้างค่ะแต่น้อย
นะครับ
มีต้นแถวที่3
นี่ขนาดทึบขนาดนี้นะ อันนี้นี่พูดตรงๆว่ามันทึบหน่อยนะ
อืม
ถ้าเป็นสวนทั่วไปทึบขนาดนี้ไม่เหลือครับมันจะเยอะเลย
หนู ก่อนหน้านี้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งมันทึบกว่านี้อีกค่ะ
อืม
แล้วหนูเพิ่งมาแต่ง
ผมก็มาแต่งออกไปเนี่ย
อืม